สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะก็แวะทักทายแม่แม่ FC ทุกท่านในช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็พาแม่แม่มานั่งเป็นเพื่อนยายกันนะคะ ดูคุณยายยืนตากแดดในช่วงเย็นๆนะคะ แดดร้อนมากๆนะคะ วันนี้ที่พัทยา วันนี้รู้สึกว่าแดดจะร้อนกว่าทุกๆวันเลยนะคะ ดูคุณยายร้อนนะคะ ค่ะที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของยายนอนนะคะ ที่ยายนอนตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันก็จะเอายายไปอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะมีโรงช้างให้กับยายนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนนี้ไม่มีโรงช้างให้ยายนะคะ ยายก็จะนอนในพื้นที่แบบนี้นะคะ เป็นที่ธรรมชาตินะคะ เหมือนสัตว์ป่าอยู่ในป่าไม่มีบ้านนะคะ ก็จะเป็นปกติของยายนะคะ นอนตรงนี้นะคะ ตากแดดตากฝนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ค่ะในช่วงเย็นก็จะยังไม่เอาหญ้ามาให้ยายนะคะ ให้ยายยืนเล่นไปก่อนนะคะ ให้ยายย่อยก่อนนะคะ เพราะว่ายายก็กินทั้งวันนะคะ ทั้งหญ้าทั้งผลไม้ทั้ง ทางมะพร้าวนะคะ วันนี้มีอาหารครบรสเลยนะคะ ก็ให้ยายมายืนเล่นตัวนี้ก็ให้เขาได้เล่นดินไปก่อนนะคะ ก็จะเล่นลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นดินทรายนะคะ ก็จะแข็งหน่อยนะคะ ยายก็จะ เอามือล้วงดินก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ค่ะบรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เป็นมืดๆแต่ที่นี่ที่หมู่บ้านชาวเขานี้แดดจ้ามากเลยนะคะ ฝั่งนี้ยายก็ จะติดถนนนะคะ แต่ก็อยู่ห่างถนนนิดนึงนะคะ ก็จะติดทางโรงแรมนะคะ โรงแรมซีทูนะคะ เวลา วันเสาร์อาทิตย์นี้คนจะเยอะมากนะคะ โรงแรมนี้ตอนที่ยังทำงานอยู่นะคะ โรงแรมนี้เต็มทุกวันนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าคนจีนนะคะ ดูต้นกล้วยนะคะ แม่แม่จ๋า กล้วยเยอะมากเลยนะคะ ของ พ่อควานพังละมูลนะคะ จากที่ปลูกแค่ต้นสองต้นตอนนี้เป็น10 กว่าต้นนะคะ ออกเครือเยอะมากๆเลย กลับบ้านก็จะได้1 เดือนแล้วยังไม่มานะคะ ก็ฝากเพื่อนบ้านดูแลให้นะคะ คุณยายละมูลอยู่นู่น หญ้าก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ หญ้าที่ตัดไปตั้งแต่งวดก่อนเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ถ้าคุณยายร้อนนี่จะคือหูคุณยาย หูของยายนี้ จะกระดิกบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาร้อน แดดช่วงเย็นๆจะร้อนกว่าช่วงเช้าอีกนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายนี้จะเป็นแดดแก่ๆนะคะ จะร้อนมากๆนะคะ เมื่อคืนก็นอนฝันว่าได้เอายายกลับบ้านนะคะ หรือจะเป็นเพราะว่าแม่ควานคิดมากไปหรือเปล่านะคะ ก็เลยเก็บไปฝันว่า แม่ควานได้พายายกลับบ้านนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆเชือกมาอยู่รวมที่บ้านของแม่ควานนะคะ แต่บ้านในความฝันของแม่ควานก็จะเป็นบ้านหลังเก่านะคะ บ้านตั้งแต่สมัยแม่ควานยังเล็กๆนะคะ เป็นบ้านเก่าบ้านแก่นะคะ แล้วก็มีช้างหลายเชือกมากนะคะ ไปยืนอยู่บ้านแม่ควานนะคะ แม่ควานก็กำลังฝัน นอนหลับฝันดีเลยนะคะ <laughs> พอดีได้ยินเสียงบิ๊กไบค์วิ่งซะเสียงดังเลยนะคะ เหมือนเสียงปืนไล่ยิงด้วยนะคะ แม่ควานก็เลยตกใจสะดุ้งขึ้นมาเลยนะคะ กะว่าจะนอนฝันเอารางวัลซะหน่อยนะคะ กลับตื่นซะก่อนนะคะ ดึกๆมาบางครั้งก็ได้ยินเสียงยายร้องตอนดึกๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาดูยาย บางทีเขาก็จะเล่นนะคะ เล่นตอนกลางคืนบ้างนะคะ เขาก็จะไม่ได้นอนตลอดนะคะ เขาก็นอนบ้าง แล้วก็ตื่นขึ้นมากินหญ้าบ้าง เขาก็จะนอนเป็นช่วงเป็นช่วงเหมือนกันนะคะ เอ้ย ดูคุณยายยืนอมมือนะคะ <laughs> ยายยืนอมมือเหมือนเด็กเลย เอ๊ะ <laughs> ค่ะแม่ควานก็ต้องขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือคอยเติมคะแนนให้กับคุณยายบุญหลายมาโดยตลอดนะคะ ถ้าไม่มีแม่แม่ FC คอยช่วยเหลือก็ ควานช้างก็จะ ลำบากนะคะ นี่ขนาดไม่ใช่ญาติพี่น้องแท้ๆนะคะพ่อแม่ แม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกท่านก็ยังคอยช่วยเหลือนะคะ ไม่เคยรู้จักกันก็ยื่นมือเข้าช่วยในยามลำบาก พี่น้องแท้ๆยังไม่เคยช่วยกันขนาดนี้เลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือคอยเติมคะแนน คอยให้ความเป็นอยู่ให้กับ ช้างที่ตกงานนะคะ คอยเติมคะแนนให้ได้ซื้อหญ้าซื้อผลไม้ให้กับ ยายได้กินด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ แม่ควานก็ปลื้มและดีใจมากๆนะคะ ที่ มีแม่ๆคอยช่วยเหลือในยามที่ลำบากนะคะ ถึงแม้เราจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็มีความรู้สึกว่า แม่ๆทุกท่านมีความรักและห่วงใยชาวช้างตกงาน และก็พ่อควานแม่ควานทุกท่านทุกคนนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ บุญกุศลใดที่แม่แม่ FC ได้ช่วยเหลือช้างตกงาน ไม่ว่าจะเชือกใดก็ช่างนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลย้อนกลับไปหา พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่าน ให้ได้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้พระครูประกำช้างปกปักรักษาแม่แม่ FC ทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีเงินมีทองใช้ตลอดปีและตลอดไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะ ดูคุณยายโดนแดดก็จะยืนหลับแล้วนะคะ ยายนี่จะนอนดึกนะคะ ยายจะนอนประมาณ4 ทุ่มนะคะ เขาเป็นช้างอายุเยอะก็จะนอนดึกหน่อยนะคะ แล้วก็จะตื่นแต่เช้าด้วยนะคะ ดูยาย แผลของยายก็เริ่มจะหายแล้วนะคะ เนี่ยเขาชอบเอาหางตีแบบนี้แหละค่ะ มันก็เลยทำให้ ปากมดลูกของเขาเป็นแผลนะคะ อะไรเจ้าดำ เวลาแม่ควานมีคะแนนเยอะๆแม่ควานก็ จะสั่งยาเป็นยาครีมนะคะ เป็นครีมเป็นขี้ผึ้งนะคะ จะสั่งไว้ให้ยายเป็นกระปุกนะคะ แต่พอดี ที่แม่ควานใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นหมอเขามา ครั้งก่อนนะคะ เขามาแจกก็เลยขอเขาเอาไว้นะคะ ขอคุณหมอเอาไว้เพราะว่ายาเป็นแผลแบบนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ เชือกอื่นจะไม่ค่อยเป็นบ่อยเหมือนยายนะคะ แต่ยายนี้ เป็นปีละ3 ครั้งก็ยังมีค่ะ ปีละ3 ครั้ง บางปีก็2 ครั้ง เป็นบ่อยมากค่ะยาย ค่ะยังไงแม่ควานก็ ขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยชาวช้างตกงานทุกเชือกทุกช่องนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะคะ ที่คอยสนับสนุนคอยแนะนำอะไรดีๆ ให้ หลายๆอย่างนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูและเมตตายายบุญหลายด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะคะ แม่ควานก็ดีใจมากๆที่มีแม่ๆมาคอยช่วยเหลือคอยแนะนำคอยให้การดูแลนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ยาย คุณยายจ๋า ยายบุญหลาย ดูยายนะคะ <laughs> ค่ะ ยังไงวันนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้แม่ควานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ